ทำขนาดนี้เนี่ย
ลำเอียงลำเอียง
มาโอ้โห
ไป
อ้าว
ไปแล้ว
เป็นการสวนกลับของ
เฮ้ย โอ้โห
ทุ่มเทมากเลยอ่ะ
ไม่เข้าได้ยังไง
Super save ครับ
นี่มันรอบชิงแชมเปี้ยนลีกหรือเปล่าทำไมทุ่มเทกันขนาดนี้
ไม่เข้าได้อย่างไร ไม่
อย่างนะครับอย่างนะครับ
โอ้โหเมื่อกี้โตคนเซฟคือใคร
ยังไม่เริ่มนะครับยังไม่เริ่มนะครับ
โต
โตเป็นคนเซฟ
เซฟด้วยขา
แต่คนยืน act คือณนนท์
ณนนท์วิ่งลงไปยิงประตูฝั่งตรงข้าม
ไปต่อนะครับตอนนี้ทำไปเล่นไปเวลาเหลือ15
โต
นาทีเท่านั้นนะครับ
โตไป เดียว
น่าเลยกองหลังที่
เพิร์ด
ไปแล้วโค้
โพส โพสมาโพส
ชไปไหนครับโค้ชไปไหน
โอ้โห
โอ้ปูแย่งอยู่แล้วครับบูม
โอ้โห มานี่มานี่ไม่เป็นไร มานี่
คุณหมอคุณหมออยู่ไหนคุณหมอ หมออยู่ไหนหมอ
ไม่ได้ไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้
มานี่ ที่นี่ที่ไหน
โอเคครับเปลี่ยนตัวครับ
มานี่ออกแล้ว
เราชื่ออะไร
ออกไหมออกไหม
เราชื่ออะไร
ชื่ออะไร โอเค
ยังจำได้อยู่จำได้อยู่
รู้ตัวอยู่
มีหมอไหมมีหมอไหม
ลงแทนไหม
มีหมอไหมมีแพทย์สนามไหมเนี่ย
แล้วก่อนอันนี้ผมแพ้สนามด้วยนะ มา
คิดลงมาแทนคิดลงมาแทนเพิร์ด
แต่โฟร์ทยังไม่ออกไปไหน
ไม่ออกครับโฟร์ทห้ามออกครับ
ไม่เหนื่อยด้วยนะ
เหนื่อยแต่กูไม่ให้ออก
โอ้นิกกี้คุณนี่ผู้ทรงอิทธิพลมากเลย
โยนบอลมาวิ่งไม่ได้
วินเป็นเอาเป็นยังไง
เรียบร้อย
วินแน่
บูมแย่ง
ไปเลย
โอ้
แล้วยังไง
ยังเปลี่ยนกัน
ยังไงดีโอ้โห
ฟาวครับฟาวครับ
นะครับ คนแย่งบอลจากวินไปคือบูมทีมเดียวกันนั่นเอง
เห็นจะถ่าย
ทีมเดียวกัน
ไม่เขาเป็นการถ่ายบอล
โอเค โอเค เล่นลูกสูง
วิ่งมาส่งโยนกัน
ตาลูกสูงโอ้โหโอ้สกัดได้คิดมงช่อง
โอ้
ไป
ได้ไหมได้ไหม
และนี่คือ วินนี่เหรอ
วินนี่ใช่ไหม
วินนี่
ใช่วินนี่
วินนี่ไป ตรงมา
โฮ
โฮโฮโฮ โอ้โหสวยมาก
ดิวล้มไปเล แต่
มิกโอมิกลงมาแล้ว
มิกเข้าแล้ว
ตอนนี้นี่
มิกลงมาแล้ว
สีดำส่งติ๊กลงมาอีกหนึ่งคนนะครับ
มิกวิน
มิกวินนะครับกองหน้าคู่พี่น้องนะครับ
เฮ้ยทำไมมันเบอร์99เหมือนกันเลยวะ
มาแล้ววิน
วิน วินส่งให้ วินส่งให้มิก โอ้โห
คือ มิกเนี่ยเขาเป็นคนที่คิดถึงแฟนๆตลอดเวลานะฮะ
ทำไมฮะ
เขา
ส่งบอลให้แฟน
ใช่
โอ้โห ไปลูกทุ่มนะครับ ไปลูกทุ่มใครได้ครับอาจารย์ทีมผมได้ โค้ชนะครับทำทุกอย่างนะครับเตะมุมก็ทำส่งก็ทำนะครับโค้ชยิง นิดเดียว
ประตูนิดเดียวมาเนี่ย
นิดเดียวเข้า
นิดเดียวจะโดนคนแล้ว
แหม
นิว
โอ้โหนี่โตนะฮะยังไม่ออกไปไหน
ไปโค้ช
โอ้สุดยอดเลยครับ
โอ้โห
โอ้แล้วสุดยอดเลยครับคว้าจากเท้า
กระโดดคว้าจับเท้าเลย
เฮ้ยบูมแตะบูม
เลย
ไป
มาแตะ พอสกัดอยู่กับบูม
พง
ชนละมุนอยู่ตรงกลาง
ยังไงวินแยกหงมา
ไม่ได้
หง
พงหนีไม่ได้
หงส่งมาส่งมา
และ ออกยัดส่งให้
ไป
ไป
รับไปรับไป
เอาบอลเร็วเอาบอลเร็ว
โอ้โห
จานออกนอกเส้นนะฮะ
เฮ้ยจุดโทษ
อะไรฮะ
ฟรีคิกฟรีคิก
อาจารย์เกิดอะไรขึ้น
ฟรีคิกฟรีคิกฟรีคิก
อะไรนะ
ฟรีคิก